สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างไบรตันคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 18:30 น.ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียม ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านคริส คาวาน่า มาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอาร์เซนอลความพร้อมในวันนี้ ปืนใหญ่กำลังมองหาชัยชนะที่ 9 ติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรก ตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงมีนาคมปี 2004 ระหว่างฤดูกาลที่พวกเขาคว้าแชมป์ไร้พ่าย มิเกล อาร์เตต้ากุนซือชาวสเปนจะยังไม่สามารถใช้งานมิเกล เมริโนที่ต้องพักหลายสัปดาห์เนื่องจากบาดเจ็บไหล่ จากการปะทะปากกับกาเบรียล มากันเยสระหว่างการซ้อม อาร์เตต้า ยืนยันว่าเมริโนมีอาการกระดูกแตกร้าวเล็กน้อย หลังโดนเซนเตอร์แบ็กชาวบราซิลล้มทับ ในส่วนของทางด้านทีมเยือนไบรตันกันบ้างความพร้อมในวันนี้ เดอะซีเกิลมีลุ้นเอาชนะ 3 นัดแรกของฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรก ฟาเบียน เฮอร์เซเลอร์กุนซือชาวเยอรมันต้องเสียแมตต์ โอไรลี่กองกลางใหม่ ที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดข้อเท้า หลังบาดเจ็บตั้งแต่ช่วง 10 นาทีแรกในเกมประเดิมสนามที่พบครอลี่เมื่อวันอังคาร อีกแข้งใหม่อย่างแฟดี้คาดิโอกลูน่าจะได้ประเดิมนัดแรกให้ทีมแต่อีแวนเฟอร์กูสันและมัตวิฟเฟอร์ยังไม่ชัวร์ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ อาร์เซนอลจะมาในระบบ 4-3-3 นำทีมโดยดาบิด รายาเบนไวท์ วิลเลียม ซาลิบา กาเบรียล มากันเยส เยเรียน ทิมเบอร์ มาติน โอเดกา โทมัส ปาเต เดแคลนไรท์ บูคาโย ซากา ไคฮาแวร์ต กาเบรียล มาติเนลลี่ ไบรตันจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยบาร์ต แฟบรูเกน โยเอล เฟลมัน ยานพรฟานเฮกเค ลูอิสดัง แจ็คฮินเชวูด เจมินเนอร์ กาลอส บาเลบา ยานคูบามินเต ชูอัลเปโดร คาโอรุ มิโตมะ แดนนี่ เวลเบก ทัศนะของคู่นี้ อาร์เซนอลยังคงทำผลงานอย่างมั่นใจในซีซั่นนี้แม้ไบรตันจะฟอร์มแรงมาก ในช่วงเริ่มต้นซีซั่นทว่าเมื่อบทกันหนักๆเขายังเชื่อในคุณภาพของเจ้าถิ่นว่าจะเดินหน้าเอาชนะได้ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะไบรตันไปด้วยประตู1-0 ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆจากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ